เดี๋ยวจะให้ดูวิว นี่ สดชื่นมาก ต้องมีเคล็ดขัดยอกกันบ้างแล้วงานนี้ หลังจากที่บอกว่าอยากเจอฝน ฝนก็มาจ้า
ไปเลย
หนึ่งสองสาม
สอง
อยู่บนรถตู้แล้วนะคะ จองกับทางที่พัก สะดวกดีจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ออกไปอีก น่าจะแพงกว่าข้างนอกนิดหน่อย อยู่ที่ 170,000 กีบนะคะ ก็ ที่นี่จะมีรอบ 8:30 แล้วก็รอบ 11 โมงมั้งที่เห็น แต่ว่าโอเค มันมารับถึงที่พักละอย่างหนึ่งรถตู้มันก็เป็นรถตู้แบบแอร์เย็น เย็นเย็นฉ่ำๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วังเวียงค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากะนุ้ยนะคะ จาก EP ที่แล้วเราเที่ยวที่เวียงจันทน์นะคะ EP นี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่วังเวียงค่ะ โดยเรานั่งรถตู้ออกจากที่พักเลยนะคะ ทางโรงแรมมีบริการให้ โดยค่ารถจะอยู่ที่ 170,000 กีบ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 260 บาทค่ะทุกคน โดยรถตู้จะวิ่งขึ้นทางด่วนนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงที่วังเวียงค่ะ
เรามาถึงวังเวียงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังมาดูร้านเช่ารถมอไซค์กัน เช่ามอไซค์คันจักบาทค่ะ ฮะ ค่ะ 170,000 <coughs> ถ้าเป็นรถไอแบบนี้ ปกติเขาเหมาให้พาเที่ยวจักบาทค่ะ
เหมามันที่จะไปใส่ได้หรอ
บ่รู้เลยยังบ่
แบบเหมาเป็นวันเลยบ่
ใช่ ยังไม่มีแผนเลย
อ๋อถ้าว่าเหมาเป็นวันนี่ก็น่าจะประมาณ800,000
800,000 800,000นี่เป็นจักบาทไทย 1,000 กว่าบาท
จากการสอบถามนะคะ ถ้าเช่ามอไซค์ก็จะอยู่ที่คันละ 170,000 กีบ ก็คือ 250 บาท 260 บาท ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นรถที่เหมาเที่ยวทั้งวันจะเป็นรถ เหมือนรถนำเที่ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 800,000 นะคะ ก็คือ 1,000 กว่าบาท 1,200 ประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจเช่ารถมอไซค์ 2 คันค่ะ เพราะเรามากัน 3 คน แล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะขับรถกันไปที่โรงแรมที่พักเพื่อเช็คอินเอากระเป๋าวางไว้ก่อนค่ะ แล้วโรงแรมก็ดันอยู่ไกลซะด้วยสิคะทุกคน
ก็ ถ้าขับเร็วมันจะปลอดภัยกว่าขับช้า เชื่อแม่
โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ไปทางเดียวกันกับบูลากูนแหล่งท่องเที่ยวหนามไซต่างๆค่ะ ซึ่งก็ต้องผ่านสะพานพวกนี้ ซึ่งตอนแรกที่เห็นคือไม่แน่ใจว่าตัวเองจะข้ามไปได้ไหมนะคะ น่ากลัวมาก ยิ่งไม่ค่อยขับมอไซค์ขับไม่แข็ง แต่ก็โอเคค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดี
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like
พอเริ่มออกจากตัวเมืองมาก็จะเห็นภูเขาสวยๆแบบนี้ตลอดสองข้างทางเลยค่ะ รู้สึกว่าขับรถได้ใจฟูมากๆค่ะวันนี้
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
ใส่เยอะถึงบอก
นู่น คิดว่า
ห่อนแห้ง
โคตรไกลเลย
เออ
สะใจไหมทีนี้
เป็นไงล่ะได้ชมวิวของแท้
หลีกหนีจากเมืองไหม
มาถึงที่พักแล้วค่ะ เราก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เช็คอินจ่ายเงินค่าที่พักนะคะ เป็นเงิน 1,440,000 กีบค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,200 บาทต่อคืนค่ะ ซึ่งสามารถจ่ายได้ทั้งเงินไทยแล้วก็เงินกีบเลยค่ะ
ห้องเราเบอร์03
ที่พักของเรามีชื่อว่าอ่างสวรรค์รีสอร์ทค่ะ
N N N ตึง
ห่อน
ห้องกว้างมากวิคุ้มอยู่
เฮ้เตียงที่ฉันรักอยู่ติดกระจกด้วยชอบ
คุ้มอยู่ เตียงกว้าง 2,300
ดีกว่าเมื่อคืนอ่ะ
เออ นู่น อ่าง
เมื่อคืนอันระเบียงก็มีแม่มันนี่
มีอ่างด้วยนะคะทุกคน
ตรงนี้แหละกูจะอาบอ่างสกุชี่
แย่งกันแช่น้ำนะคะคืนนี้
เอาแล้วน้ำอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยเปิด เราต้องออกไปเที่ยวมา
เขาต่อให้เราเหรอ
มี Wi-Fi อยู่นะ มึงปิดเดี๋ยวแมลงเข้า หาที่เปิดแอร์หน่อยดิ <coughs> ตรงไหนลูก
น่าวางอยู่นะ
โอ
ห้องน้ำกว้าง
้ย ดีกว่าตะคืน ตะคืนมึงอย่าไปเข่าอีกเด้อ เนาะ
เอา
ของตะคืนอย่าไปเสียยานแง่อยู่ของก็บ่เก็บเสียงผู้ใดว่ากันก็หูเบิด
หลังจากเช็คอินเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เวลาเดินทางไปเที่ยวต่อค่ะ
มากินข้าวนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ไม่ไกลกับที่พักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูวิว นี่ สดชื่นมาก เด็กน้อยเล่นน้ำ แล้วน้ำที่นี่ใสมากทุกคน ฟิลกู๊ดมาก นั่งติดริมน้ำ ใส่ไข่ นี่ค่ะอาหารของเรามื้อนี้มีแค่นี้ สั่งมาไม่เยอะเพราะเมื่อวานสั่งมาก็กินไม่หมด เดี๋ยวค่อยไปกินอีกทีตอนเย็น ราคาอาหารก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ทานข้าวเติมพลังเสร็จแล้วเราก็ขับรถกันต่อ โดยจุดมุ่งหมายที่แรกที่เราจะไปแวะเช็คอินนั้นก็คือถ้ำจังค่ะทุกคน
อ๋อถ้ำช้าง ไม่ใช่ถ้ำจังนะ อ้าวเราเข้าผิดทาง thank you ถ้ำช้าง อ่ะหนูลงก่อน เป็นสะพานไม้ สู้ไหม <laughs> สู้ไม่สู้รู้สภาพ ขึ้นไปสิ ต้องมีเคล็ดขัดยอกกันบ้างแล้วงานนี้ และแดดด้วย โหชันว่ะ คืนนี้นอกจากจะได้ยินเสียงไอแล้วจะได้ยินเสียง เข่าด้วยนะคะ กรอกแกรกกรอกแกรก เหี้ย ครึ่งทางก็ลองแล้วอ่ะ ไม่มีร่มให้พักด้วย
ถ้ำจังนะคะ เราต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
147 ขั้นนะคะ
ต้องปรับสายตาก่อน
แล้วเราก็จะได้เยี่ยมชมถ้ำภายในถ้ำเนี่ยก็จะประดับไฟไว้สวยงามเลยค่ะ
ในถ้ำเย็นมากทุกคน <coughs> นี่ เย็นอะ มีน้ำหยดใส่หัว นี่มึงถ่ายกล้องขึ้นไปแล้วมันเห็นสีสวยมากเลย มันมีสีเขียว แล้วก็มีสีฟ้า
ในถ้ำค่อนข้างมืดนะคะ จากในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าดูด้วยเนื้อตาก็คือสวยมากค่ะ มีหินงอกหินย้อย แล้วก็ดูแปลกตา ทางเดินก็ยาวมากๆ สามารถดูวิวได้ด้วยค่ะ
ตรงนี้มันก็จะเดินออกมาทะลุตรงจุดชมวิวนะคะทุกคน จะเห็นวิว อันนี้แม่น้ำอะไรนะ อะไรซองซองเขียน
น้ำสอง
แม่น้ำอะไรนะคะ
น้ำสอง
น้ำซอง แม่น้ำซอง แต่แปลกใจว่าทำไมเวลาแบบมีน้ำแบบเนี้ยทำไมมันสีแบบเขียวใสทั้งที่แบบ แม่น้ำสายหลักอะมันสีเข้มมากสีแบบน้ำตาล แต่น้ำที่เขาเล่นกันน่ะ อย่างเช่นบูรากูนอะไรเงี้ย น้ำมันสีแบบเนี้ย สีฟ้าสวยอะ แปลกดี เมื่อกี้เราไปฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็เดินย้อนกลับมาฝั่งขวา อันนี้จะเป็นเส้นทางหลักของถ้ำ โอ้ ข้างในนี้สวย ในถ้ำเย็นมาก อะไร
ไม่ทำที่ตาควง
โอ้
มีคนโรยเงินลงไปด้วย
ตัง
ลงไปเก็บปะ
หนูนะ เก็บไหม โอ้มีรูเต็มเลยรู
บ่อให้อะไร
ลึกมากเลย
บ่อให้อย่าง บ่อให้
ขอพร หรือเปล่า
บ่อให้อหย่างที่อย่าง บ่อให้อมตะของพระ
อันนี้เป็นไฮไลท์ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ำจัง แต่ว่าจริงๆอีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำช้าง เพราะมันจะมีหินงอกหินย้อยเนี่ย มันเป็นเหมือนรูปช้าง ช้างเป็นมอสเนี่ย นี่ไงเขียนว่า Elephant Image มันเหมือนช้าง โอ้โห ทำไมมันลึกจังเลยอ่ะ
ก็วนไปวนมาจนรอบเขาเนาะ
เว้ย ทำไมลมเย็นจังเลย
ใช่จะถึงบอกว่าทำไมลมเย็น
ไม่เห็นช่องลมแต่ว่าลมเย็นมากเลย เอ้ย ยิ่งตรงนี้ยิ่งเย็น
มาจาก ปากทางหรือเปล่า
ฝนตกค่ะทุกคน หลังจากที่บอกว่าอยากเจอฝน ฝนก็มาจ้า เป็นยังไงล่ะทีนี้ฉ่ำไหม ฉ่ำไหมคะข้างหลัง เปียกโดยที่ไม่ต้องถึงบูรากูนเลยจ้า เปียกฝนจ้า แต่น่าจะตกไม่แรง แต่อย่าตกแรงเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะขับรถไม่ได้ ตกเบาๆพอให้มีหมอกพอให้มันเย็นก็พอ ทีแรกมันก็ตกเบานะทุกคน แต่ตอนนี้มันตกแรงมาก เลยต้องหยุดรถ เพราะว่าถ้าขับฝืนขับต่อไปมันจะไม่ดี กลัวลื่น กลัวล้ม กลัวเจ็บ เดี๋ยวลองพักดูแป๊บ เดี๋ยวพักดูสักแป๊บหนึ่งนะคะเผื่อให้มันหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อ เมื่อกี้คือคนออกไปก็เยอะมากๆแล้วนะ คนเข้ามาก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ ค่าเข้าปะคะ จ่ายตรงไหนคะ อ้าว ไม่เห็นมีใครดักเลย <laughs> ตรงไหนอ่ะ คุณลุงหัวโล้นๆหรอปะ อ๋อ ตรงนี้ มองไม่เห็น 3 คนค่ะ คนละ 20,000 กีบนะคะ ค่าเข้า เอ้ย ออก นักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก <coughs> โอ้แม่เจ้า คนเยอะมาก รู้ว่าสงสัยเราน่าจะได้ไปเล่นบูรกูล3หรือเปล่า อุ้ยน้ำใสมาก โอ้ดูปลาดิ โอ้ ปลาเยอะมาก มันสิตอดขาเขาปะ แต่ว่าคนเยอะมากค่ะทุกคน น้ำใสอะไรขนาดนี้อ่ะ แล้วตกลงเขามีซิปไลน์ให้เล่นไหมตรงเนี้ย อ๋อ นู่นไงข้างบน หนูนาอยากเล่นซิปไลน์ไหมคะ เล่นซิปไลน์ก็เล่นก่อนแล้วค่อยมาเล่นน้ำ ติดต่อที่ไหนอะ เดี๋ยวไปถามแกเอา ซิปไลน์เปิดให้เล่นป่ะคะ คนละเท่าไหร่คะ
250,000 กีบ
250,000 กีบจักบาท 400 บาท มีจากลายค่ะ เส้น 6 เส้น เล่นไหมคะ อยากเล่นไหม เล่น ซิปไลน์ครั้งแรกของหนูนา ครั้งที่2ของคุณแม่ ครั้งแรกไปเล่นที่ลาวใต้ หรือเส้นนั้นสูงกว่ายาวกว่า เส้นนี้ไม่เยอะ กิจกรรมซิปไลน์ที่บูลากูนหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะต้องเดินขึ้น ไปตรงนี้ ในป้ายเห็นแบบ1,200เอ้ยไม่ใช่120 เมตร แต่เป็น120 เมตรแมวนะ วาย อึ๊บ เฮ้ย ซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว มาท่านได้เรียนอยู่ ระวังลื่นนะ
หาน้ำใส่ นี่แหละน้ำใส่จะเป็น
บอกไม่ขึ้นน้ำใส่ แต่พาไปขึ้นอะไรเนี่ย อุ้ย สูงแท้สู หนูนาบอกโอ้โห
นี่แหละค่ะหาน้ำใส่เป็นอย่างนี้แหละลูก
จับดีๆนะลูก มันชันมาก
เลย
ไปแล้ว เสียงนี่ยังอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เบรก
ไม่กลัวเลยเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นเอาขึ้นมา
แม่ลองสองรอบแล้วแม่ก็ยังกลัวอยู่ดิ ไม่กลัวเฉยเลย ตกใจเสียงตึกเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้นะ
ไปไหน อ้อมไปทางนี้ โอ้เส้นนี้ยาวอะ
ไปเลย
หนึ่งสองสาม
สอง
กลัวไหม
กลัวใช่ขี่สองรอบก็ยังกลัว สรุปคนชวนเล่นนี่กลัวคนอยากเล่นอีกสองคนนี่ไม่กลัวอะไรเลย คนพาเล่นนี่กลัวเล่นมาสองรอบก็ยังกลัว มองข้างล่างมองข้างล่าง ตาย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
มาไม่ถึง
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
พร้อมนะคะ
Never sleep, never stop. As we shout from the top,
พอถึงตอน
we're gonna be,
ช้าได้
we're gonna be two hearts running wild.
เขาบอกแบ็คนี้เหมือนจะรีบ ไปก่อนเลย
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be We're gonna.
เดี๋ยวเราจะกลับเวียงจันทน์กันแล้วนะคะทุกคนนั่งรถ จะมีรถสองแถวแบบนี้นะคะมารับตามที่พักตามโรงแรมนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นรถมินิบัสตัวนี้ ค่ารถก็150,000กีบนะคะ โอเค อึ๊บ ดูทุลักทุเลเนาะ
เมื่อวานหลังจากเล่นน้ำเสร็จกลับไปที่โรงแรมนุ้ยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางเหนื่อยจากการขับรถมอไซค์เที่ยว ก็เลยพักผ่อนกัน แล้วก็ขากลับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเยอะค่ะทุกคน เพราะว่าหิ้วของพะรุงพะรังมากเลย ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้าได้ไปเที่ยวที่วังเวียงใหม่จะจัดเต็ม2คืนเลยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่นั่นเยอะมากๆ เสียดายมากๆค่ะที่ไปแค่คืนเดียว ไว้โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งนะคะวังเวียง สำหรับในคลิปนี้ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย